สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวสวยที่ดูแลความสวยความงามของตัวเองอยู่ตลอดเวลาสำหรับสาวพิ้งกี้ สาวิกาไชยเดชล่าสุดเจ้าตัวสวยออร่าพุ่งแบรนด์เรเวียได้คว้าตัวนั่งแท่นพรีเซนเตอร์พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เรเวียไฮโดรไลท์คอลลาเจนณร้าน Lazy Cafe X Jack Rider ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นจากเหล่าดีลเลอร์และตัวแทนจำหน่ายเจอตัวสาวพิ้งกี้ทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะขอจ่อไมค์สัมภาษณ์เจ้าตัวถึงกระแสข่าวเมาส์สนั่นวงการบันเทิงสำหรับข่าวนางเอกอักษรย่อพอพานขายช่วงล่างงานนี้ขาเผือกทั้งหลายเลยพุ่งเป้าจับโยงไปที่สาวพิ้งกี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะพร้อมถามเรื่องเพื่อนสนิทอย่างสาวหยาดทิพย์เตรียมจะเป็นว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิง
เป็นจังหวะแล้วก็เอ่อจังหวะในการออกงานด้วยนานๆใช่ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อช่วงเวลามันเหมือนแบบเอ่อหลังจากโควิดใช่ป่ะแล้วเราก็คือได้ จริงๆอ่ะ plan ของการเปิดตัวก็คือจะเป็น plan ตั้งแต่ต้นต้นปีแล้วล่ะแต่ว่าตอนเนี้ย มันกลายมาเป็นแบบตอนนี้หมดเลยนะคะก็คือติดติดกันหมดเลยอะไรเงี้ยจันทร์ถึงอาทิตย์ ปิดไปเรื่องนึงค่ะแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องจริงๆก็คือช่วงโควิดเราก็หยุดไปแป๊บนึงเนาะครั้งที่สองแต่ว่าครั้งนี้ก็คือยังถ่ายละครอยู่แล้วก็กลับมาถ่ายแบบปกติอะค่ะแต่ว่าก็จะมีมาตรการในการแบบ safe ด้วยอะไรเงี้ยไม่ระแวง <laughs> ระแวงไม่มีงานมากกว่า <laughs> ใช่มากกว่าเป็นกี้ใช่ไหม พอก็ก็ก็เนี่ยแหละเพิ่งบอกมาอยู่ ขายช่วงล่างเหรอไม่ใช่เราหรอกเนาะ <laughs> ไม่น่าจะได้ขายอะค่ะค่ะอาจจะขายผิวมากกว่าตอนนี้นะคะขายอะไรที่เป็นแบบช่วงขาอะไรเงี้ยวันนี้ขายขาขายผิวขายช่วงล่างไม่น่าขายเพราะว่า เวลาของตัวเองก็คือไม่ไม่ได้ไปไปอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นข่าวที่ ต้องต้องสืบกันจริงๆว่าเป็นใครแต่ส่วนเราอ่ะไม่มีจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีนางเอกลูกครึ่งก็คือเราอยู่ ที่ปาดหน้าเค้กรุ่นพี่อ่ะก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเรา อันนั้นก็เป็นข่าวเราอันนั้นอ่ะคือข่าวเราจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ปาดหน้าเค้กใคร อันนั้นคือเราเราเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะคะแต่ว่าเอ่ออันนี้เนี่ยนางเอกพอก็พุ่งประเด็นมาที่เราแต่ไม่ใช่เรานะบอกได้เลยว่าไม่ใช่เราไม่ชิวแล้วมั้ง <laughs> จะเจอกันทุกรุ่นแล้วมั้งพวกเราอะค่ะก็คือก็คือชี้แจงไปแหละใครก็คงไม่มีใครอยากจะให้เป็นนางเอกช่วงล่างหรอก เพราะว่าจริงๆช่วงอื่นก็ยังดีกว่าช่วงล่างเนาะก็แต่ถ้ามันเป็นนางเอกคนอื่นที่เขาต้องช่วงล่างหรืออะไรเงี้ยก็ก็เป็นวาระของเขาละกันเราเราส่วนตัวเราไม่มีค่ะไม่ไม่ไม่เพราะว่าอยู่มาตั้งนานแล้วแหละก็คือเป็นข่าวก็คือเข้าใจแหละก็ถ้าไม่ใช่ก็ชี้แจงไป เออไม่น่าจะเจออะไรที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วแหละแล้วก็ข่าวนี้ก็คือถือว่าแบบเบเบ้ เบเบ้มันมาตามมันมาตามกระแสช่วงนี้ข่าวแรงหลายคนเนาะ เราก็อาจจะเป็นแบบเข้ามาเพราะว่าหายไปนานก็เขาก็คิดถึงก็ยังดีกว่าไม่คิดถึงเนาะนางเอกพออะไรคะอะไรคะ นางเอกพอก็อาจจะเป็นแบบอ่ะพุ่งประเด็นมาที่เรา ก็ถ้าเกิดใครพออีกตอนนี้ก็ต้องโดนนะ ก็ต้องมุ่งไปด้วยก็นะคะ ไม่หนูดีใจจริงๆเพราะว่าไปแล้วหนึ่ง เขานำไปแล้วหนึ่งคือคือคือมันเหมือน เราเติบโตมาด้วยกันสามคนนะนะคะหยาดขวัญพิงกี้แล้วในในสถานะที่เพื่อนได้ได้มีความสุขได้ไปมีครอบครัวแล้วเนี่ยในฐานะเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็อย่างที่บอกกันว่าวัยอย่างเราเนี่ยควรจะแต่งงานมีลูกกันได้แล้วนะคะก็ทุกคนก็จะมาถามว่าเมื่อไหร่จะเป็นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่านำไปเลยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับหยาดค่ะก็ตอนนี้หยาดก็น่าจะเร่งถ่ายละครแล้วก็ทำทำเขาเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจอ่ะเราก็รู้สึกว่า ความการเติบโตมาในในวงการบันเทิงสำหรับหยาดและกี้แล้วขวัญเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเฝ้าเห็นการเติบโตของสองสามคนนี้นะคะก็ยินดีกับทั้งทั้งหยาดและน้องขวัญนะถ้าน้องขวัญในอนาคตมีแฟนแล้วก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเห็นน้องมีความสุขเห็นหยาดมีความสุข
จริงๆได้มีมาแนะนำ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอเป็นแบบแบบคุยกันนะคะแต่ว่าเห็นในรูปเห็นในรูปแล้วก็แล้วก็ดีใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจริงๆแล้วก็ถือว่าวัยอย่างเราก็ควรจะมีลูกได้
อันนี้จริง
ไม่ทราบเลยพร้อมกันพร้อมกันกับทุกคนค่ะก็ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็กดส่งไปหาเพื่อน วันนี้ยังไม่อ่านเลย น่าจะมีคนส่งไปหาเขาเยอะมากอะค่ะแต่ว่าก็ก็ฝากไปบอกคุณแม่เขาด้วยว่าแบบเออคุยคุยกับแม่เขาก็บอกฝากบอกหยาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหญ่หยาดกับกี้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องความรักมากอะค่ะเจอกันก็คือนานๆทีแต่ว่าพอเจอกันก็คือจะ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 ไม่ค่อยได้คุยเรื่องรักแต่ว่าหยาดเขาจะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทเขาอะค่ะก็ก็ก็จะมีการพบปะของเขากลุ่มเขาจะแบบ hang out ด้วยกันแต่ว่ากับกี้เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ hang out กันบ่อยมาก สนิทสนิทสนิทค่ะก็ก็ยินดีด้วยนะเพื่อนขอให้มีความสุขมากๆนะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ